สวัสดีทุกคนวันนี้ฝนบ่ตกท้องฟ้าแจ่มใสพอแน่หันดอยสุเทพอยู่รีบๆปุ่นนะวันนี้กว่าเฮาจะออกบ้านกับเตี้ยงละเดี๋ยวเฮาไปหากินข้าวตอนกันนั่งรถไปก็กึดกันว่าจะไปกินอย่างดีไปไปมาๆก็มาตกก๋วยเตี๋ยวไส้พอแน่คือจะบอกว่าก๋วยเตี๋ยวไส้ร้านนี้นะเป็นร้านดังในเจียงใหม่แล้วก็ล้ำขนาดไข่มาเจียงใหม่มากินเด้อตัวลึกพอมาถึงร้านก็บอกว่าหิวข้าวถ้าอยู่บ้านนะบ่มีสักกำมาที่จะถามหาข้าวดูกูคนไส้น่ากินขนาดสั่งมาเลยสี่จานแล้วก๋วยเตี๋ยวนี่นะของมากเลยอะมากอะอย่างที่เป็นเส้นมากกว่าเป็นข้าวไข่เป็นพ่องอ่ะอ่ะนี่เฮาก็มาลองกินไส้น้องบอกให้เข้าใจจิ้มไส้เฮาก็แบบโอ้ลำเนาะพอกินข้าวแล้วเฮาก็มาซื้อของเข้าบ้านกันน้องฉันก็คือเดินตรงมาเลยช่องแบบครีมซองเซรั่มอย่างเงี้ยชอบขนาดอะเดินเดินดูไป เลือกเลือกยิบยิบแล้วก็ใส่ตะกร้าตอนซื้อมันก็ม่วนแต่นะกูคนแต่ตอนจ่ายตังค์เนี่ยก็ใครให้เนาะ <laughs> พอเฮาซื้อของเสร็จแล้วเฮาก็ตรงมาที่ร้านเสื้อผ้าแฮมแล้วคือติดหนึ่งมีเจ็ดวันเฮาซื้อเสื้อผ้าไปแล้วห้าวันนะกูคนซื้อติ๊กติ๊กมาติ๊กติ๊กอู้ว่ามาพอบ่ได้แต่พอไปพอมามันบ่วางเนี่ยกะฉันก็เดินไปเดินมาว่าว่าวันนี้จะบ่ดงไอ้หยังตกละก็ด้านมาเห็นกระโปรงตัวนี้งามแต่ก็เลยโดนตกไปอะหันก็ได้กระโปรงไปหนึ่งตัวละน้องฉันก็ถูกใจเตียวแต่กลัวใส่บ่ได้ก็เลยไปลองพอพุ่นนะนี่แล้วฉันก็ได้เสื้อมาแหมหนึ่งตัวมันน่าฮักขนาดเป็นลายแบบคนแค่ทั้งเจ็ดอะแล้วฉันก็เป็นสโนไวท์เออเหมาะกันก็อู้เล่นบ่ได้เด้อหน้าอย่างฉันมันน่าจะเป็นสโนไวท์ได้ <laughs> เออกูคนมีเรื่องจะเล่าคือมันมีเตียวตัวหนึ่งมันมีตุ๊กตาหมีห้อยอยู่แล้วมันติดสัญญาณกันขโมยไว้ที่ตุ๊กตาหมีแล้วเปิ้นน่าจะลืมเอาออกอะเนาะดีนะที่เฮาขับรถไปบักไกลแล้วเฮาแกะฟอของก็เลยกลับมาฮื้อเปิ้นเอาออกฮื้อบ่อั้นนะได้งัดออกคนเดียวอะอ่ะก่อนเข้าบ้านก็มีละอ่อนใครแวะเซเว่นพอนะมีความสุขขนาดได้แวะเซเว่นนะนางก็คือเดินเลือกไปเลือกมาเดินอย่างกับเซเว่นเป็นรันเวย์พอนะเออจะได้ขนมกับวันนี้นี่น้องเกลอ่ะพอได้ขนมที่ถูกใจเลือกรถคนเดียวก็พอใจละส่วนปี้มันก็กินไอติมซื้อเสร็จแล้วก็ได้เวลากลับบ้านคลิปวันนี้เสียงอาจจะแหบหน่อยนะกูคนเพราะว่าแอบบ่สบายเนาะเป็นหวัดบวกกับปวดฟันกำลังจัดฟันมาเจ็บขนาด